สวัสดีค่ะ ด่วนปปงสั่งอายัดทรัพย์สินดิไอคอนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท สี่บอสไม่รอด บอสพอ บอสกัน โดนด้วย ห้ามขายโอน ซุกซ่อนทรัพย์สินอื่น ผิดฐานฟอกเงิน วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงาน ปปง แถลงผลการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินกรณีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวกระบุว่าด้วยสำนักงานปปงได้รับรายงานจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภครายบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวกซึ่งมีพฤติการแห่งการกระทำความผิดเกี่ยวกับความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และจากการตรวจสอบรายงานและข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกรรมในกรณีดังกล่าวมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าอาจมีการโอนยักยอกปกปิดหรือซ่อนเร้นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดในกรณีดังกล่าวและกรณีมีความจำเป็นเร่งด่วน เลขาธิการปปงจึงอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ออกคำสั่งที่ ย สองหนึ่งสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้อายัดทรัพย์สินของบริษัทดิไอคอนจำกัด ดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด นายวรัตพล วรัตวรกุล นายนิชพล ทองมี และนางสาวทิตยา หงส์อุปทุบชัย และนายกัน กันตถาวร ซึ่งเป็นทรัพย์สินประเภทเงินในบัญชีซื้อหลักทรัพย์ เงินในบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน เงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ และเงินในบัญชีซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัล และเงินดิจิทัลจำนวน สิบเอ็ด รายการ รวมราคาประเมินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบหกบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ พร้อมดอกผลไว้ชั่วคราว มีกำหนดไม่เกิน เก้าสิบ วัน ทั้งนี้สำนักงานปปงขอแจ้งเตือนว่าทรัพย์สินอื่นที่อยู่ระหว่างพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนั้น หากผู้ใดโอน รับโอน หรือเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเพื่อซุกซ่อนหรือปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สินนั้นหรือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าก่อน ขณะหรือหลังการกระทำความผิดมิให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงในความผิดมูลฐานหรือกระทำด้วยประการใดๆเพื่อปกปิดหรืออำพราง ลักษณะที่แท้จริง การได้มา แหล่งที่ตั้ง การจำหน่าย การโอน การได้สิทธิใดๆ ซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด หรือมีการได้มาครอบครอง หรือใช้ทรัพย์สิน โดยรู้ในขณะที่ได้มาครอบครอง หรือใช้ทรัพย์สินนั้นว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด ย่อมมีความผิดฐานฟอกเงิน ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ